คาถาที่หลวงปู่ประเสริฐสิริคุตโตมอบให้ลูกศิษย์ได้ใช้สวดรำลึกถึงเมตตาบารมีขององค์หลวงปู่ผางจิตตคุตโตที่ท่านได้อธิษฐานครอบไว้ในสากลจักรวาลและหลวงปู่อนุญาตให้ใช้สวดได้ตลอดเป็นคำบริกรรมก็ได้ตั้งจิตให้เป็นสมาธิตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจิตตคุตโตนะโมพุทธายะพุทธังอัตภะจะกะสุวิตัญจะอัสสาปัสสะอิตเมระโทดุจทังอัตนยะคามมะจิตติจิตังตัดปัตตจุติพุทธังอัตภะจะกะอัสสาปัสสะจิตเมระโทดุจทังอัตนยะคามมะพระคาถาจะเชื่อมโยงกับจิตของผู้อาราธนาบูชาผู้อาราธนาจักต้องทำสมาธิก่อนนั่นแล คำว่าทรัพย์ยังมาท่านบอกว่าอย่าให้บกเกินหาดอย่าให้ขาดเป็นวังสัพพพลังทรัพย์ยังมาทุกเมื่อเวลาที่จกข้าวเหนียวใส่บาตรหรือกำด้ามทัพพีตักให้ว่าทรัพย์ยังมาเวลาหยิบถุงอาหารก็เรียกว่าทรัพย์ยังมาสั้นๆแค่นั้น คนเราถ้าเรียกไม่ถูกชื่อจะลุกไหมไม่มีใครลุกดังนั้นถ้าเรามีบุญเก่าวาสนาเก่าบารมีเก่าเรามีและสร้างเอาไว้ให้เรียกเขาเราไม่เรียกเขามาเขาก็ไม่มาบุญที่เราทำไปแล้วให้เรียกเขามาถ้าไม่มาช่วงนี้จะมาช่วงไหนเรากำลังกินกำลังใช้กำลังจับจ่ายหรือว่าตายแล้วถึงจะมามันไม่มีประโยชน์มาก็ต้องมาช่วงนี้ช่วงกำลังมีหน้าที่การงานถ้ามันหมดก็เรียกเอาจิตตคุตโตนะโมพุทธยะก็ได้ทรัพย์ยังมาก็ได้ท่องเอาไว้บางทีบุญวาสนาบารมีของเราพอมีอยู่แต่เราไม่เรียกเขาก็ไม่มาท่านว่าของดีอยู่ใกล้ตัวเรียกเอา หมายถึงองค์ท่านเปรียบเปรยว่าชีวิตเปรียบเสมือนห้วงมหานาทีสีทันดรมีขึ้นมีลงยามลดก็แห้งขอดเห็นหาดทรายอันเหี่ยวแห้งแล้งแม้พืชสัตว์ก็อาศัยยึดเกาะไม่ได้จึงขอให้ชีวิตบริบูรณ์อย่าให้ขาดเขินให้ห้วงน้ำเต็มอยู่เสมอเป็นที่พึ่งที่อาศัยได้ทุกการทุกเมื่อไหลเต็มตลอดเวลาเป็นน้ำซึมบ่อทรายไม่มีหมดสิ้นดุจดังทรัพย์ไหลไม่มีสิ้นสุดดังมหานาทีสีทันดรอันบริบูรณ์แม้แต่ใส่บาตรทำบุญทำทานหรือช่วยสงเคราะห์คนก็ให้สวดบทในใจไม่ใช่ยิ่งช่วยเขาเรายิ่งจนแต่ยิ่งช่วยเขาเรายิ่งมีมาเรื่อยๆไม่มีหมดมีโยมคนหนึ่งจะเปิดบริษัทมาขอให้หลวงปู่ผางจิตตคุตโตตั้งชื่อท่านก็บอกว่าทรัพย์ยังมาทรัพย์ยังมาจึงนำชื่อนี้มาตั้งชื่อร้านจนร้านค้าขายดีทำมาหากินเลี้ยงชีพได้ตลอดเป็นคาถาเรียกทรัพย์ให้มาโดยตลอด